ครับกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ หนองคายนะครับ ในตัวเมืองจังหวัดหนองคายอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็มาแยกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็จะตรงนู้นนะครับ ตรงใกล้ๆรถเครนเลยนะครับ ผมตอนนี้ก็ มาถึงเมื่อกี้นี้ครับกำลังเอารถลงอยู่ครับผม ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องสักครู่นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ แมคโครใหญ่ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ เรามาดูแมคโครใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าแมคโครเล็กของเรา จอดไว้ก่อนสักครู่นะครับผมเพราะว่าเอารถ ต้องรถไปเก็บนะครับ หาที่แอบหาที่หลบ ก็มาดูแมคโครใหญ่สักครู่เดียวนะครับ หรือว่าจะมาดู การถอยรถกระบะ <laughs> ดับรถเลยเลี้ยงนะ เดี๋ยว ก็ ทำไมไม่ดับรถไว้ก่อน ดับรถไว้ก่อนสิ กำลังถ่ายอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ <laughs> แป๊บนึงนะครับสักครู่เดียวขออนุญาตดับรถไว้แป๊บ แล้วไปดูแมคโครเราตอนก่อนนะครับ <laughs> เหี้ย หอยลงมาก็บ่บอกกันหาม เกือบทับหัว อันตราย แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับเสาก็เกือบจะสุดตรงนู้นแล้วนะครับ แค่นิดเดียวตอนมาแรกๆนะครับยังไม่ได้เป็นแบบนี้เยอะสักเท่าไหร่นักนะครับผม เสาก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนั้นก็เป็นท่าเรือของ ทหาร รักษาชายแดนครับผม ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตาม ช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม